แผนกอยู่นะครับนี่ แผนกเตรียมกับข้าวถวายพระนะครับ บ้านขามเปี้ยน้อย วัดสมศรีบ้านขามเปี้ยน้อยนะครับนี่ ใส่ละซุ่มแล้วๆ นะครับนี่ ใส่ถุงไว้เรียบร้อยแล้วนะครับนี่ ซีลไว้เรียบร้อยแล้วนะครับนี่ <laughs> นะครับ โยมเขามาตั้งแต่นู้นนะครับ 6 ทุ่มกว่าๆ นะครับนี่ สงสัยช่วงงานปฏิบัติธรรมนี่สงสัยนอนไม่หลับนะครับ กลัวพระจะไม่ได้ฉันก็เลยนอนไม่หลับนะครับ หวั่นใจนะครับนี่ <laughs> อันนอนบ่หลับนี่แล้วติ เพิ่นสิอยู่สิฉันจั่งใดติ เด้อนะครับ เห็นวัดบ้านเก่าบ่อก็ตื่นประมาณตี 3 นะครับ แม่ขาวแม่ชีนะครับ แต่ที่บ้านขามเปี้ยนี่แทบจะไม่ได้นอนเลยนะครับนี่ หวั่นใจพระจะไม่ได้ฉันนะครับ <laughs> แผนกจี่ข้าวหลามนะครับ เผาข้าวหลามนะครับนี่ อย่าไปเฮ็ดบั้งน้อยๆ เด้อ มันนานอิ่มเด้อ บั้งใหญ่ๆ โลด <laughs> นะครับ ถ้าสมัยเป็นเด็กนี่ชอบอันใหญ่ๆ นะครับ ยิ่งใหญ่เท่าไหร่ยิ่งชอบนะครับ <laughs> นอนเฝ้าเลย <laughs> นะครับ แต่ว่าจริงๆ นี่อันเล็กๆ นะครับ อร่อยกว่าอันใหญ่ๆ นะครับนี่ ไม่รู้ไปเอามาแต่ไหนนะครับ ไม้ไผ่นะครับ ไม้ไผ่วัดเฮานี่บ่ยะนี่
อ้อมบ้าน
อ้อมบ้านติ มันต้องได้ขนาดนะครับนี่ อายุพอดีนะครับ ไม่อ่อนเกินไป ไม่แก่เกินไปนะครับ ถ้าเป็นสีขาวๆ ออกโลกนี่ใส่ได้โลดแม่นบ่นี่ นะครับ จำสีขาวๆ ที่ลำไม้ไผ่ไว้นะครับ ถ้าเป็นสีนี้นี่ใช้ได้นะครับ ถ้าเป็นสีเหลือง ถ้าเป็นสีเหลืองนี่อย่าเอามาแท้ๆ นะครับ <laughs> แก่เกินแกงนะครับนี่ <laughs> อันมันใส่ได้ฮอดใส่ฮอดสุดพุ้นบ่นี่ หรือฮอดกลางๆ นี่
ขนาดมันใหญ่
นะครับนี่ ใหญ่มากเกินไปก็เปลืองนะครับ พระก็เกรงใจจะฉันไม่หมดก็ยังไงอยู่นะครับ นี่เสร็จไปรอบหนึ่งแล้วนะครับนี่ เผาข้าวหลามนะครับ บ้านขามเปี้ยน้อย ถิ่นฐานบ้านเกิดของพระครูสิริปัญญาวิชัยนะครับ เจ้าคณะอำเภอศรีสงคราม บ้านท่าบ่อนะครับนี่ จังหวัดนครพนมนะครับนี่ ไฟก็บ่ให้ฮ้อนหลายเกินไปติ หรือให้เป็นจังซี่บ่ เด้อนะครับ โยมเขาจะมีรางนะครับ รางเผาข้าวหลามนะครับนี่
ชุดแรกหมดไปแล้ว เสร็จไปแล้ว 61 บั้งครับ
61 บั้งติ
ชุดแรก
นี่ชุดที่สอง ชุดที่สองใส่หลายมาได้มาชุดที่สอง
ยังไม่ได้นับครับ
ยังไม่ได้นับนะครับ ชุดที่สองนะครับนี่ ชุดแรก 61 บั้งนะครับ ใส่จานไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ แพ็คไว้อย่างดีนะครับนี่ นะครับ ถ้ามีงานปฏิบัติธรรมตลอดทั้งปีนี่สงสัยจะผอมหมดนะครับ เพราะไม่ได้นอนเลยนะครับนี่
แม่ครัวผอมบ่
<laughs> ย่านหนีจากกันอยู่เนาะ นะครับ ตอนแรกว่าโยมเขาว่าจะมาประมาณช่วงตี 3 นะครับ แต่พอเอาจริงแล้วมันนอนไม่หลับนะครับ กลัวว่าพระจะไม่ได้ฉันนะครับ ก็เลยมาตั้งแต่โน้นนะครับ 6 ทุ่มนะครับ
ยังไม่นิ่ง ยอดยังไม่นิ่งครับ
ยอดยังไม่นิ่งนะครับ จะนิ่งอีกก็ 8 โมงเช้านะครับนี่
ยอดบั้งยังไม่นิ่งครับ
นะครับ กะไว้ประมาณสัก 200 กว่าๆ นะครับ ตามจำนวนพระนะครับนี่ <laughs> รูปละสามบั้งเด้อ รูปละสามบั้ง มานำกันประมาณจัก 40 รูปนี่ละ <laughs> มานำกันประมาณ 40 รูปนี่ละ บาดนี้ก็โยมอีกบาดนี้ เด้อนะครับนี่ <laughs> เป็นบุญพิเศษนะครับ โยมเขาตั้งอกตั้งใจนะครับ อยากให้พระคุณเจ้าได้ฉันของพิเศษนะครับ ข้าวหลามอร่อยที่สุดในโลกนะครับ บ้านขามเปี้ยน้อยนะครับนี่ เด้อ อร่อยที่สุดในสามโรคก็ได้นะครับนี่ <laughs> โรคเกาต์ โรคความดัน โรคเบาหวานนะครับ <laughs> นะครับ ใส่น้ำตาลไม่มากนะครับ ใส่กะทิเยอะๆ นะครับนี่ เด้อนะครับ แต่เสียดายไม่ได้ใส่มะพร้าวต้นนะครับ เป็นมะพร้าวกล่อง เพราะว่าคนหนุ่มที่จะไปขึ้นมะพร้าวเริ่มจะหมดไปแล้วนะครับ
คนหนุ่มหมดก่อนคนเฒ่า
<laughs> ไม่ใช่จะสุกง่ายๆ เด้อนะครับนี่ ต้องดูแลจริงๆ นะครับนี่ นะครับ คนกรอกก็ต้องฝีมือพิเศษนะครับ คัดมือเอกที่สุดนะครับนี่ กรอกข้าวหลามนะครับ กรอกข้าวแล้วก็น้ำกะทิลงไปนะครับนี่ ใส่เกลือเยอะๆ จะได้อร่อยนะครับ <laughs> แต่อย่าไปทำตามเด้อ มันจะกินไม่ได้นะครับนี่ <laughs> นู่นนะครับ ทางนู้นเป็นกรอกข้าว ทางนี้เป็นกรอกน้ำกะทินะครับนี่ อันนี้แต่งบั้งข้าวหลามนะครับนี่ สมัยเด็กๆ นี่จะชอบอันใหญ่ๆ นะครับ ยิ่งใหญ่เท่าไหร่ยิ่งชอบนะครับ อันเล็กๆ นี่จะไม่ชอบนะครับนี่ ได้บั้งเดียวนะครับ พอเลยนะครับ ทั้งวันนะครับ <laughs> บั้งน้อยนี่บ่ถืกใจคักติ เอาบั้งใหญ่ไว้ก่อน นอนหลับเฝ้าเลยบัดนี้ เด้อนะครับ 61 บั้งแล้วนะครับ ที่เสร็จไปนะครับ ไปถวายครูบาอาจารย์นะครับ กลัวมันจะไม่เย็นนะครับ ก็เลยเอาออกจากบั้งไว้นะครับ เย็นสนิทเลยนะครับ <laughs> โอ้ย มันก็บ่อ่อนปานใดแล้ว คันมันเย็นแล้วเนาะ มันต้องอุ่นๆ จักหน่อยเด้นี่ อ่อนอยู่ติ นะครับ โยมรับประกันว่าอ่อนนะครับนี่
ข้าวใหม่มันอ่อน
ข้าวใหม่อ่อนนะครับนี่ นะครับ ไม่ใช่ข้าวหลามหนองมนนะครับ แต่ข้าวหลามบ้านขามเปี้ยนะครับนี่ อร่อยที่สุดในสามโรคนะครับ โรคเกาต์ โรคความดัน โรคเบาหวาน <laughs> เด้อนะครับนี่ นะครับ ไม่ได้ใส่น้ำตาลมากนะครับนี่ ใช้ฝีมือล้วนๆ นะครับ บั้งไม้ไผ่ก็หาตามหมู่บ้านนี่นะครับนี่ แต่ไม้ที่จะมาเผาถ่านนี่ เป็นฟืนนี่หามาทั้งวัดนะครับ นี่รอบๆ วัดนี้นะครับนี่ เด้อนะครับ ผู้ใดใครก็ตามนะครับ ยังไม่ได้ชิมข้าวหลามอร่อยที่สุดในโลกที่บ้านขามเปี้ยนะครับ อย่าเพิ่งเสียชีวิตนะครับ อย่าเพิ่งเสียชีวิตนะครับ หายใจไว้ยาวๆ นะครับ เพราะว่าอร่อยที่สุดในโลกนะครับนี่ <laughs> รับประกันเองนะครับ ส่วนคนอื่นไม่รู้จะเป็นยังไงนะครับนี่ เด้อ ใครมาเผาข้าวหลามขอให้โชคลาภร่ำรวย ร่ำรวย สุขภาพแข็งแรง แข็งแรง เงินไหลนองทองไหลมา ซื้อหวยก็ขอให้ถูกทุกงวดทุกงวดเด้อ มาทำครัวก็ตามเด้อ อันนี้นึ่งข้าวบ่บ้านเนี่ย นึ่งข้าวและข้าวนึ่งนะครับนี่ อยู่หม้อนี่แม่นหยังหั่น อยู่หม้อนี่ เด้อนะครับเนี่ย แม่ครัวไม่ยอมนอนเลยนะครับนี่ ออกจากวัดไป 3 ทุ่มก็กลับมา 6 ทุ่มนะครับ <laughs> ถ้าอยู่ตลอดทั้งปีนี่สงสัยจะผอมทั้งนั้นนะครับนี่
จะคือข่อยสิผอมหรือว่าเพิ่นสิผอม